สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่เล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับ
ผมมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งเป็นอุปกรณ์อัจฉริยะที่จะช่วยประหยัดน้ำมันให้กับท่านผู้ชมได้มากถึง 15-30% ครับ Boost Up ครับ
ปกติก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรพวกนี้เจ็บมาเยอะฮะ Boost Up ตัวเนี้ยที่กล้าลองซื้อมาใช้เนี่ยเพราะว่าผมเห็นว่ามีสถาบันรองรับไม่ว่าจะเป็นสวทช.หรือสถาบันยานยนต์นะฮะ
เห็นพี่หนุ่มเป็นคนใช้เองด้วยครับผมก็เลยอยากลองซื้อมาทดลองใช้ดูครับ
ปกติผมเติมครึ่งถังจากกรุงเทพไปโคราชเนี่ยไปถึงโคราชน้ำมันจะเหลือขีดเดียวตกขีดแดงเลยเหลือขีดเดียวแต่พอใช้ Boost Up เนี่ยจากน้ำมันครึ่งถังถึงโคราชเหลือขีดเดียวเนี่ยผมเหลือน้ำมันเพิ่มมาอีก2ขีดก็เป็นเหลือ3ขีดก็แสดงว่า Boost Up เนี่ยช่วยผมประหยัดน้ำมันไปประมาณ 15-20%
จากการที่วิ่งในตัวเมืองนะมันก็ได้ผลแต่ว่ามันอาจจะไม่เห็นผลมากนะครับแต่ว่าถ้าวิ่งออกนอกตัวเมืองอย่างเงี้ยครับจะเห็นผลมากครับอย่างผมนะครับกลับจากกรุงเทพไปสุโขทัยครับปกติผมเติมน้ำมันเต็มถังผมจะได้ประมาณ 800-900 โลครับแต่ว่าพอติดตัวประหยัดพลังงาน Boost Up ตัวเนี้ยครับก็จะวิ่งได้ประมาณ 1,000 โลขึ้นนะครับช่วยประหยัดพลังงานไปได้เยอะเลยครับผม
ท่านผู้ชมครับและหนุ่มคงกระพัน official นะครับก็มีดีลพิเศษครับจากปกติ Boost Up 5,000 บาทแต่เราขายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมสนใจสั่งซื้อนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ bestitems.co หรือ Line @bestitem ครับสุดยอดดีแน่นอนครับ
เล่าเรื่องลี้ลับในวันนี้เป็นเรื่องราวจากคุณลุงเทศ จินนะนะครับ อดีตพรานป่า อดีตนักท่องไพรผู้มีประสบการณ์และใช้ชีวิตเป็นพรานหลายปี เรื่องราวของคุณลุงเทศจะเป็นอย่างไร ไปฟังกันเลยครับ แม้เปลวไฟในกองจะสว่างโชติช่วง แต่เสือก็ยังบังอาจเข้ามาตะปบสิบตำรวจโทป้อม ในขณะที่เขานั่งเฝ้ายามให้เพื่อนพราน เพื่อนคนหนึ่งลุกขึ้นในยามดึกไม่เห็นสิบโทป้อม จึงปลุกเพื่อนช่วยกันตามหา แต่ตามหาอย่างไรก็ไม่พบ แม้เจ้าอวนกับเจ้าด้วง เคยได้ยินกิตติศัพท์เสือโคร่งย่องเข้ามาตะปบตำรวจ เป็นข่าวลือกระชอนตำบลมาแล้ว แต่นั่นมันเป็นอดีตซึ่งเกิดขึ้นที่โป่งกระทิง ไม่ใช่ที่นี่ ดงหินเหิบ แต่เมื่อมาประสบด้วยตัวเอง เจ้าอวนจึงถอนหายใจดังเฮือก เฮ้ยทอง แกคิดว่ากูกับด้วงเนี่ยควรจะทำยังไงกันดีวะ พี่ก็ต้มเหล้าตอนกลางวันสิ เราผลัดกันนั่งยามในตอนกลางคืนก็ได้ โอ้ย ต้มกลางวันอากาศมันร้อน ดีกรีไม่ฉุนเหมือนต้มกลางคืนนะเว้ย ต้มกลางคืนดีกว่า เออ ไม่รู้จะทำยังไงเว้ยเอาอย่างที่ไอ้ทองมันบอกเหอะดีกว่าไม่ได้ต้มเลยกำขี้ดีกว่ากำตดนะเว้ยเพื่อนเจ้าด้วงสรุปแบบนั้นจะได้ไม่ต้องถกเถียงกันอีกว่าต้มกลางวันดีกว่าหรือต้มกลางคืนดีกว่าพรานคร่ำวอดในดงไพรนับ10 ปีอย่างลุงพุ่มและลุงมัดเขายังตระหนักดีว่าเสือโคร่งบางตัวมันไม่กลัวแสงไฟ ครั้งหนึ่งตัวกระผมกับลุงเชียงยิงเสือโคร่งที่หนองยางพบว่าอุ้งตีนของมันเป็นแผลเวอะหวะเรื้อรังมันคงเป็นเสือลำบากมาหลายเดือนไม่อาจจะไล่ตะปบเหยื่อซึ่งวิ่งปราดเปรียวและรวดเร็วได้ เที่ยงวันของปลายเดือนเมษายนตัวกระผมกับเพื่อนไล่ฝูงควายลงไปนอนแช่น้ำในคลอง เจ้าลายพาดกลอนแฝงตัวอยู่ในดงอ้อมันบังอาจมาตะปบลูกควายอายุ3 เดือนของพวกเราซึ่งแตกฝูงขึ้นตะลิ่งไปกินยอดอ้อที่งามสล่างอยู่ริมน้ำมันขย่ำหลอดคอของเหยื่อลากไปไกลจากตะลิ่งประมาณ20 เมตรกำนันฟักเรียกกระผมกับลุงเชียงไปพบแล้วก็คาดโทษว่าเจ้าเสือเจ็บมันลอบเข้ามาตะปบคนในหมู่บ้านขณะที่พวกเขาออกไปไร่ไปทุ่งหรือว่าไปหาของป่าตัวกระผมกับลุงเชียงจะต้องรับผิดชอบตัวกระผมก็รับปากกับด้วงว่าจะไม่แพร่งพรายให้คนภายนอกรู้ว่าเจ้าอ้วนมันยิงเสือโคร่งบาดเจ็บแล้วก็ปล่อยให้มันหนีเข้าไปในดงเพราะถ้าคนอื่นรู้ว่ามีเหตุการณ์นี้ขึ้นเขาก็จะต้องโทษเจ้าอ้วนว่าทำเสือตัวนี้บาดเจ็บแล้วมันก็ล่าสัตว์ตามปกติไม่ได้ มันก็เลยต้องมาล่าคนแล้วก็ล่าลูกควายสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนั่นเอง เจ้าอ้วนฉายแววหวาดสะท้านบ่นเสียดายลุงจันเจ้าของยักษ์พันโตน ถ้าหากว่าลุงจันยังอยู่ก็คงใช้คาถาอาคมบัญชาภูตผีที่เลี้ยงไว้ให้ออกไปไล่สัตว์ร้ายไม่ให้มากล้ำกรายไม่ให้มาทำร้ายชาวบ้านแต่ภูตผีของลุงก็ได้แต่อวดอิทธิฤทธิ์โดยการเข้ามาหลอกหลอนจนขนลุกซู่ เจ้าอ้วนเล่าว่าคืนหนึ่งยักษ์พันโตนเข้ามายืนหน้าแคร่มันเป็นภูตผีที่น่ากลัวมันมองเจ้าด้วงที่กำลังชนฟืนเข้ากองไฟเจ้าอ้วนถือขวดเหล้าใสลุยน้ำข้ามลำธารมาเรียงไว้ริมกอไผ่มีเสียงอึกอักเหมือนคนทุ่มก้อนหินลงบนดินเปียกทั้งคู่จึงหันไปมองที่หน้าแคร่หนุ่มอ้วนถึงกับหน้าซีดร้องเอ้ออ้าไม่เป็นภาษาคนเขาผงะถอยหลังขวดเหล้าหลุดจากมือหกเรี่ยราดกระจัดกระจายไปหมดคืนนั้นเขาผุดลุกผุดนั่งพยายามข่มตาให้หลับแต่ภาพของเจ้าภูตผีตัวสูงใหญ่ที่ยืนผงาดอยู่ข้างหน้าทำให้เขาอารมณ์หวั่นไหวและเกรงกลัวเป็นอย่างยิ่งลิ้นแข็งพูดอะไรไม่ออกเราก่อกองไฟ4 กองล้อมแคร่นอนตัวกระผมจึงอาสาหลับตั้งแต่หัวค่ำเพื่อที่จะตื่นมาเป็นยามตอน4 ทุ่มน้ำค้างก็เริ่มฉ่ำภูไพร อากาศในดงเย็นเยือกกอไผ่ยืนจมอยู่ในเงาดำมืด นานๆครั้งเราจะได้ยินเลียงผาร้องอึบร้องเพลงอยู่บนยอดเขา ด้วงมีความทรหดบึกบึนตื่นมากลางดึกแล้วก็จะอาสานั่งเฝ้ายามจนสว่างตัวเขาบอกกระผมว่าเขานอนแค่4 ชั่วโมงก็เต็มอิ่มแล้วเพราะระบบร่างกายของเขาแข็งแกร่งกว่าคนทุกคนแล้วก็บอกกระผมว่าจะรีบต้มเหล้าหลายไหที่ยังเหลืออยู่ให้เสร็จ อรุณรุ่งก็สว่างพรายพริบมีแสงอาบขอบฟ้าสวยงามแมลงราตรีร่วมกันบรรเลงเพลงแห่งไพรสำเนียงอึงอนอยู่รอบๆเราตัวกระผมก็ตื่นนอนรอบที่สอง ลงจากห้างไปล้างหน้าที่ลำธารฝูงปลากั้งก็ยังผุดว่ายน้ำทำให้ผิวน้ำไหวยะเยิบพวกเรารอแสงแดดอุ่นอ่อนอาบยอดเขาไล่หมอกควันให้หายไปพร้อมกับท้องฟ้าสีคราม ความมืดในดงไผ่เจือจางตัวกระผมสังเกตเห็นหยดเลือดและรอยสัตว์ชัดเจนจึงเริ่มตามหยดเลือดเลาะเลียบแนวกอไผ่กอใหญ่อ้อมดงกล้วยป่าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ผ่ากลางลานหญ้ากาบบอนที่ชำหมอกมีจำนวนมากแล้วก็ผ่านเข้าไปในดงหมากลิงซึ่งมีด่านหมูป่าซอกซอนเข้าไปที่ชายเนินกอผาก ต้นมะไฟรสเปรี้ยวบนเนินสูงยังห้อยผลดกเต็มตระหง่านต้นเปลือกสีเหลืองอมชมพูดูเปล่งปลั่งเนื้อในออกรสเปรี้ยวจัดนกลิงกระรอกกระแตและบางพวกมันเข้ามาหากินในดงนี้แต่ก็มีไม่มากนักตัวกระผมได้ยินเสียงนกขุนทองร้องแล้วก็บินพึบพับจิกกินผลมะไฟป่าในดงกระรอกขาวแผดเสียงก๊อกก๊อกกระโดดจากกิ่งนี้มากิ่งโน้นมันหนีลิงแดงตัวเท่าขวดน้ำปลาซึ่งกำลังไต่ขึ้นไปบนยอดมะไฟ ฝูงลิงส่งเสียงร้องแคกแคกรับกันเป็นทอดๆกระโดดพลุงเกาะเถาวัลย์โยนตัวไต่ไปไต่มาแล้วก็หายเข้าไปในพุ่มใบเถาวัลย์ เจ้าด้วงมองหยดเลือดกลางใบหญ้าแล้วก็ปลิดส่งให้กระผมกลิ่นคาวยังคงลอยกรุ่นอยู่แสดงว่าไอ้ลายมันคงได้แผลกว้างเลือดจึงไหลออกมามากเลือดบางส่วนยังคงเกาะตัวเป็นก้อนจุกปากแผลและเมื่อมันเดินบุกกลางกอหญ้าใบหญ้าก็จึงปาดลิ่มเลือดแล้วก็ทำให้เลือดไหลออกมาอีก เราตามหยดเลือดพ้นพงหญ้าเข้าไปที่ชายเนินใกล้ต้นมะไฟป่าที่ขึ้นเป็นหย่อมๆหยดเลือดสีแดงช้ำก็ยังเปื้อนริ้วใบไม้เข้าไปใต้ร่มเถาวัลย์เจ้าอ้วนกดสวิตช์ไฟฉายส่องเห็นลิงแดง5-6 ตัวไต่เนิบนาบอยู่บนกิ่งมะไฟมันตระหนกภัยร้องเสียงแคกแคกกระโดดพลุงหายเข้าไปในพุ่มใบเถาวัลย์ หยดเลือดพาเราเดินเฉียงขึ้นบนเนินสูงฝ่ากลางดงหวายไปถึงชายดงไม้ซางโอบล้อมด้วยพงหญ้าแฝกหยดน้ำค้างอาบรดกางเกงเราจนชุ่มตัวกระผมหนาวคางสั่นกึกกึกแต่เจ้าอ้วนก็บอกว่าแม้หยดเลือดห่างไปบ้างแต่กอหญ้าก็ถูกแหวกเป็นช่องและชี้ไปที่บนเนินเขาทางทิศตะวันออกเจ้าด้วงผิวปากเข้าไปยืนหลบอยู่ใต้กอไม้ซางแล้วก็กวักมือเรียกกระผม ผมจึงรีบแหวกกอหญ้าขึ้นเนินโดยเร็วเจ้าด้วงชี้ไปที่ฟากหนึ่งมันเป็นด่านสัตว์กว้างประมาณ1 เมตรผ่านกิ่วเนินเขาลงไปที่ลำธารนั้น กระทิงเก้งกวางและหมูมากันเป็นฝูงพากันเดินข้ามบริเวณนี้มันเดินข้ามในทุกฤดูกาลรอยของมันยังจิกก้อนกรวดและผงดินย่อยกระจุยกระจายไปหมดพอถึงฤดูฝนน้ำก็จะชะละอองดินจนเป็นร่องลึกครั้งหนึ่งกระผมกับเจ้าพับอาศัยเส้นทางด่านสัตว์สายนี้เดินลงไปข้างล่างหลบอยู่หลังกอไม้ซางมองหญิงชาวตองเหลืองอุ้มลูกเดินเข้าไปในกอหกเห็นชาวป่าลุยน้ำข้ามลำธารสายแคบมาที่หน้าถ้ำตัวกระผมกับเจ้าพับก็คงเดาว่าชาวผีตองเหลืองกลุ่มปาผางกับอิงบูก็คงมาหลบสายฝนอยู่ในถ้ำหินเหิบแห่งนี้ เจ้าด้วงมองซ้ายมองขวาแล้วก็บอกว่า เฮ้ย ไอ้ทองดูสิวะเขาชี้ ดูสิรอยเสือเหยียบฝุ่นนี่มันหยดเลือดเปื้อนใบสางแห้ง ก็ใช่จริงๆด้วยแล้วเสือมันเข้าไปในถ้ำหรือมันจะข้ามลำธารเข้าไปในดงวะ เจ้าอ้วนกระซิบถามตอบกลับมา ก็ยังเดาไม่ถูกเหมือนกันนะตามหยดเลือดเข้าไปถึงข้างล่างก่อนดีกว่า ไปเร็ว เจ้าด้วงมองหาช่องทางที่ไม่รกมากเพื่อลงจากเชิงเขาลาดชันดวงตะวันสีแดงเพลิงลอยสูงอยู่เหนือยอดมะค่าโมงนกหัวขวานดำครางอึกงึกสนั่นดงท้องเราร้องโครกครากเรียกหาอาหารมื้อเช้า เรามองลอดช่องใบกาบบอนตัวกระผมกระซิบบอกให้ด้วงโหนเครือบันไดลิงลงไป ลงไปจนถึงเนินดินที่ชายตะลิงซึ่งตรงนั้นมันก็รกเรื้อไปด้วยต้นผักกูดแต่เจ้าด้วงชี้ไปที่ริ้วใบไม้แห้งหยิบชูให้กระผมดูมันเป็นหยดเลือดแดงช้ำมีมดง่ามไต่อยู่ยุบยับหยดเลือดพากระผมให้เดินเฉียงลุยฝ่าดงหญ้ากาบบอนลงไปจนใกล้ตะลิงตัวกระผมสังเกตอย่างละเอียดปรากฏว่าเสือโคร่งมันไม่ได้ข้ามลำธารหยดเลือดห่างกันกว่า1 เมตรหยดที่ติดแต้มใบหญ้าสะอึบน้ำอยู่มันเป็นหยดเลือดที่ตรงไปที่หน้าถ้ำตัวกระผมสังเกตแล้วก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะเข้าไปนอนซุ่มอยู่ในถ้ำหินเหิบอย่างแน่นอน พอพ้นพงหญ้าสะอึบน้ำตัวกระผมก็สังเกตเห็นต้นกาบบอนมันเป็นใบที่หักใบหักขาดจมอยู่บนดินปลายใบชี้ไปตรงที่กอไม้กอซึ่งเมื่อเราก้าวยาวไปที่จุดนั้น ด้วงก็ชี้ไปที่หยดเลือดอีกครั้งตัวกระผมก็กระซิบถามเจ้าอ้วน พี่อ้วนพี่อ้วนหมายที่วางตาเป็นเป้าแน่นะหนุ่มรุ่นพี่ได้ยินผมถามก็พยักหน้าเขามองข้างฝูงร้องอยู่บนกิ่งไม้สูง ไอ้ทองมันบอกว่ากูยิงวางตาเขียวปัดคงจะโดนจังเข้าที่โหนกหัวพอดี จะเอาอย่างนั้นก็ได้พี่ตอนที่เหนี่ยวไกปืนเนี่ยถ้าเสือมันกระโดดเป้าหัวโหนกวางตาก็จะเคลื่อนที่แล้วถ้ามันเคลื่อนลูกปืนก็คงฉลับไปถูกที่คอบางทีก็ถูกที่กล้ามสันหลังตัวกระผมอธิบายเพิ่มเติมแล้วก็พยายามบอกหนุ่มรุ่นพี่ของผมเพื่อให้มั่นใจว่าการเผด็จศึกในครั้งนี้จะต้องไม่พลาดเป้าหยดเลือดเปื้อนบนใบหญ้านำพาพวกเรามาถึงทางเท้ากว้างประมาณ1 ฟุตซึ่งเป็นทางที่ผีตองเหลืองใช้เดินเป็นประจำตัวกระผมสังเกตหยดเลือดที่เปื้อนก้อนกรวดกลิ่นคาวยังคละคลุ้งชวนสะอิดสะเอียน เจ้าอ้วนกับเจ้าด้วงก็เข้ามาใกล้ๆตัวกระผมก็ชี้ที่ช่องกอหญ้าให้มองไปที่หน้าผาแล้วกระซิบว่า เสือโคร่งมันน่าจะเข้าไปซ่อนตัวในถ้ำแห่งนี้แน่นอน เราข้ามลำธารไปที่ฝั่งตรงข้ามมองหาต้นไม้เหมาะๆเพื่อขัดห้างแต่ก็ไม่อาจจะหาได้ในบริเวณนั้นแต่หากจะหาเสาง่าม4ต้นขุดหลุมฝังโคนเสาใกล้กอหกริมฝั่งลำธารมันก็อาจจะทำให้พอมองเห็นเจ้าลายพาดกลอนออกมาจากถ้ำในตอนพลบค่ำแต่เสียงกังวานในขณะสร้างห้างมันก็คงดังและก็คงไปถึงหูเจ้าป่าและในช่วงเวลานี้ที่ในอกของมันคงเต็มไปด้วยไฟแค้นมันอาจจะทำให้ผลักไสให้มันออกมาจู่โจมเพื่อแลกชีวิตกับพวกเราก็เป็นได้ซึ่งตัวกระผมก็เคยพบเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วหลายครั้งการตามล่าเสือเจ็บนั้นไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องปกติเพราะบางครั้งความเจ็บอาจจะทำให้มันเกิดโกรธและมุทะลุมากกว่าที่เคยเป็นก็เป็นได้ เราปรึกษากันอยู่หลังโคนต้นไม้ทันใดนั้นเจ้าพยัคฆ์ก็คำรามกังวานสะท้อนผนังถ้ำ เจ้าอ้วนที่กำลังนั่งยองๆถึงกับผงะหงายหลังเจ้าด้วงก็รีบหลบเข้าไปหลังต้นไม้ ตัวกระผมยันพานท้ายปืนแนบบาเพราะหากมันโผล่ออกมาตัวกระผมก็จะยิงสวนทันทีแต่ทว่ามันก็ไม่โผล่ออกมาให้เห็นสักทีตัวกระผมกระซิบบอกเจ้าอ้วนกับเจ้าด้วงว่าเราไม่ได้ไปขยำใบอีเหม็นกับน้ำพรมที่เสื้อผ้าเพื่อพรางกลิ่นตัวเลยเสือโคร่งมันคงกระสากลิ่นของพวกเราแม้ตัวกระผมจะเคยล้มเสือโคร่งมาบ้างแต่กรณีเสือเจ็บนอนจนตรอกอยู่ในถ้ำมีความอาฆาตไฟแค้นอยู่เต็มหัวใจแบบนี้ หากมันกระโจนออกมาจู่โจมพวกเราเจ้าอ้วนกับเจ้าด้วงซึ่งไม่เคยผ่านประสบการณ์เยี่ยงนี้มาก่อนคงจะตื่นตระหนกทำอะไรไม่ถูกคงจะถูกเสือตะปบเอาไปกินได้โดยง่ายเจ้าด้วงกระซิบถามกระผมว่า เราจะล่อเสือยังไงให้ออกมาจากถ้ำเร็วๆอ่ะฮะตัวกระผมพยายามที่จะตั้งสติแล้วก็ยังความรู้สึกของพวกเขา ผมบอกพวกเขาไปว่า งั้นเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปยืนอยู่บนหน้าผานะโยนก้อนหินลงมาที่ปากถ้ำและถ้าไอ้ลายมันโผล่ออกมาเนี่ยพี่ก็รีบยิงมันไวๆเลยตามนั้นนะตัวกระผมมองโขดหินที่ชะโงกยื่นออกมาจากหน้าถ้ำแล้วจินตนาการว่าหากขึ้นไปยืนอยู่บนนั้นแล้วผลักให้ก้อนหินตกลงมาน่าจะทำให้เสือตกใจและกระโดดออกมาจากในถ้ำแต่ปืนลูกซองสองกระบอกที่ยิงสวนถ้าหากว่าโดนก็แล้วไปแต่ถ้าหากว่ามันพลาดเป้าลูกปืนก็คงถูกกระผมอาจจะทำให้คนที่ยืนอยู่บนปากถ้ำด้านบนกลายเป็นศพแล้วก็กลิ้งหลุนๆตกลงมาจากหน้าผาซะเอง อีกอย่างหนึ่งเจ้าอ้วนกับเจ้าด้วงก็เป็นพรานมือใหม่เมื่อเสือโคร่งกระโดดจู่โจมเข้ามาเขาคงตื่นเต้นสติหลุดและไม่อาจควบคุมอารมณ์ได้ตัวกระผมไม่ค่อยมั่นใจว่าทั้งคู่จะล้มเสือโคร่งได้จริงแต่ก็ไม่มีทางเลือกอย่างอื่น ภาพอดีตมันก็ไหลสู่ห้วงความคิดเจ้าอ้วนกับเจ้าด้วงเคยเป็นฆาตกรทั้งสองเคยลวงบุญยืนหน้าซื่อและร่วมกันปลิดชีวิตเพื่อนที่เคยค้าขายควายด้วยกันมาแล้วนับประสาอะไรกับชีวิตคนตัวเล็กๆอย่างผม พวกเขาคงตีค่าชีวิตของผมเหมือนหมูเหมือนหมาตัวหนึ่ง ภาพเรื่องราวของเจ้าอ้วนกับเจ้าด้วงมันก็ไหลเข้ามาในความคิดแล้วก็หลอกหลอนผมอีกครั้ง แต่ผมก็พยายามที่จะลืมมันไปและไม่คิดว่าเขาจะกล้าทำเช่นนั้นกับผมได้ตัวกระผมก็แฝงตัวอยู่หลังดงกอไม้หกแล้วก็อ้อมไปที่หนองน้ำซับข้ามลำธารขึ้นไปบนเนิน นั่งหลบอยู่บนหลังกอไม้สางสักครู่หนึ่งก่อนจะคลานบุกพงหญ้าขึ้นไปนั่งหลบอยู่หลังต้นเต็งเสือเจ็บในถ้ำก็ยังคงเงียบไม่ส่งเสียงนอกจากนกเงือกหลายตัวจะร้องแกรกแกรกแล้วผึ้งใหญ่ผึ้งโพรงและผึ้งมิ้มก็ยังบินเข้ามาตอมคราบเหงื่อบนหลังเสื้อของกระผมจนปัดไม่ทัน เมื่อท้องหิวจนร้องโครกครากตัวกระผมก็เริ่มหงุดหงิดเอื้อมมือหักกิ่งไม้แกว่งปัดไปข้างหน้าปัดมาข้างหลังที่ทำอย่างนี้ก็เพื่อไล่ฝูงผึ้งอารมณ์โกรธก็ลดลงไปบ้างเพราะเมื่อใช้กิ่งไม้ช่วยแล้วความรำคาญฝูงผึ้งก็ลดน้อยลงตัวกระผมก็มองไปที่โขดหินซึ่งชะโงกลุมลานหินข้างล่างออกมาหันมามองหน้าผาเรียบที่ตั้งตรงที่พรานบ้านป่าเรียกกันว่าหน้าผาถ้ำหินเหิบผมกำลังตัดสินใจว่าผมจะโยนก้อนหินลงช่องทางใด เสือโคร่งตัวนั้นมันจึงจะเผ่นออกจากถ้ำเพื่อให้เป็นเป้าของลูกปืนเจ้าอวนกับเจ้าด้วง เมื่อมองเห็นช่องระหว่างกอแฝกเตี้ยใกล้หน้าผาจึงขยับตัวมานั่งซุ่มอยู่หลังโขดหินก้อนโตสองมืออุ้มหินก้อนโตเท่าบาทพระทุ่มลงที่ช่องกอแฝกหินก็กลิ้งกรากๆลงบนหญ้าหางหมาทันทีที่หินตกลงใส่พื้นดังพลักก้อนหินกระแทกพื้นไอ้ลายพาดกลอนก็คำรามอีกครั้ง เสียงสะท้อนผนังถ้ำกังวานดังสั่นสะเทือนและทันใดนั้นค่างหลายตัวก็ร้องขึ้นพร้อมๆกับกระโจนหนีแต่เสียงเสือก็เงียบลงหลังจากนั้นตัวกระผมกลิ้งก้อนหินเท่าถังหาบน้ำลงไปชนกอแฝกดังพลักเท้ายันอีกครั้งหนึ่งก้อนหินก็กลิ้งหลุนๆมันบดกอหญ้ากาบบอนลงไปที่ซอกหน้าผาไอ้ลายเมื่อได้ยินเสียงดังกึกกักมันก็คำรามเบาๆอีกครั้งแต่มันก็ยังไม่ออกมาจากถ้ำตามแผนที่เราวางไว้ ความรำคาญแม่ผึ้งที่บินตอมคราบเหงื่อบวกกับความหิวทำให้ตัวกระผมนั้นเครียดและเกรงพอสมควรไม่อาจจะควบคุมอารมณ์ไว้ได้จึงคว้ามีดตัดต้นเต็งขนาดเท่าต้นขาโค่นลงมาพาดแง่หินเหนือหน้าผาแล้วผมก็พลิกก้อนหินที่มีขนาดเท่าบาทพระ 2-3 ก้อนกลิ้งหลุนๆให้ลงมาชนโครมที่ต้นเต็งข้างล่างเสียงดังกราวเสียงดังพลักทั้งต้นเต็งทั้งก้อนหินก็ร่วงลงมากองเกลื่อนบนพื้นปากก็ตะโกนเฮ้อเฮ้อให้ก้องสถานไหลเขา ผมเอนตัวเอาหน้าหมอบฟุบอยู่ที่หลังก้อนหินหลังจากที่ทำจนเจ้าลายพาดกลอนคงรำคาญมันคำรามออกมาอีกครั้ง ต่อมาเสียงสวบหนักๆก็กังวานออกไปทางเรือนใบสีเขียวเข้มที่ขึ้นจนแน่นป่าเบียดกันเป็นพืชตัวกระผมมองลงไปข้างล่างกระรอกตัวหนึ่งครางก๊อกก๊อกลากเสียงยาวแต่เจ้าอวนกับเจ้าด้วงมันหายไปไหน นั่งซุ่มอยู่ในความเงียบมือถือก้านใบเพื่อแกว่งไกวไปมาไล่ยุงร้ายที่มาตอมผมจนน่ารำคาญ แล้วก็ปัดเป่าแม่ผึ้งที่บินตอมคราบเหงื่อจนเต็มตัวไปหมดเสียงบ่นงึมงำกังวานอยู่หลังกอหกริมลำธารตัวกระผมลุกขึ้นแล้วก็มองไปที่จุดนั้นมันคือเจ้าอวนนั่นเองเจ้าอวนออกปากเรียกกระผม เฮ้ย เทศลงมาข้างล่างนี่เถอะเสือโดดออกจากถ้ำหนีไปโน่นแล้ว มันเข้าไปที่ดงเผือกนะตัวกระผมได้ยินอย่างนั้นก็รีบลงมาที่ลานหิน หนุ่มรุ่นพี่ก็วิ่งมาสมทบสายลมโชยอยู่บนกอไม้ซางมันผันผวนลงมาที่หน้าผาหินตั้งกลิ่นอับเหม็นสะอิดสะเอียนก็ระเหยออกมาจากปากถ้ำมันเป็นกลิ่นสาบเสือเจ้าอ้วนกดสวิตช์ไฟฉายส่องเข้าไปในถ้ำตัวกระผมสังเกตเห็นกองเลือดเปื้อนอยู่ด้านหนึ่งขนสีเหลืองหลายเส้นชุ่มเปียกด้วยเลือดแห้งเหนียวเหนอะหนะเกาะผนังหิน แสดงว่าปากแผลของมันเริ่มปิดแต่ไอ้ลายมันก็ยังคงวิ่งปราดเปรียวตัวกระผมจึงออกปากถามเจ้าด้วงไปว่า เอ้า แล้วพี่ด้วงยิงไม่ทันเหรอทำไมปล่อยให้มันออกปากถ้ำไปได้ยังไง มันเร็วจริงๆเว้ยเทศตัวมันปลิวยังกับสายลมมองแวบเดียวหัวพ้นพุ่มไม้แล้วก็หนีเข้าดงไปแล้ว นั่นน่ะสิกูมองไม่ทันคิดว่ามันจะวิ่งออกมาทางตะวันขึ้นแต่มันดันไปทางใต้ว่ะเจ้าอ้วนหงุดหงิดแล้วก็ตอบกระผมมาเช่นนั้น กลิ่นสาบอับชื้นภายในถ้ำก็โชยเข้าจมูกจนแทบจะสำลักพวกเรารีบยกชายเสื้อปิดจมูกเจ้าด้วงฉายไฟกราดไปทั่วถ้ำนกพูดตัวโตเท่ากำปั้นเกาะอยู่บนแง่งหินใกล้เพดานแม้ว่าเราจะคุยกันอึมๆแต่นกพูดก็ไม่ตระหนกตัวกระผมบอกกับเจ้าอวนและเจ้าด้วงว่านกห้าตัวนอนหลับในถ้ำนี่แหละพอมืดค่ำย่ำพลบมันก็จะบินตามเสือโคร่งออกล่าเหยื่อแล้วก็ร้องมีเสียงกองกอยกองก๋อยเป็นเสียงโหยหวนที่มักจะทำเอาพรานสะดุ้งแล้วก็หวาดกลัวได้โดยเฉพาะพรานมือใหม่ที่เข้าป่าเจอเสียงนกพูดพวกนี้เข้าไปบางทีก็กลัวนึกว่าเป็นผีกองกอยก็มี พวกเราหิวข้าวรู้สึกอ่อนล้าก็จึงรีบกลับปางพักกว่าจะได้กินข้าวมื้อเช้าก็ใกล้เที่ยงเจ้าอ้วนกับเจ้าด้วงก็รีบต้มเหล้าให้เสร็จตอนบ่ายตัวกระผมขอนอนหลับกักตุนแรงกายแรงใจไว้ยามค่ำคืนเพราะถ้าหากประมาทไม่แน่ว่าค่ำคืนนี้เจ้าเสือเจ็บที่ว่ามันก็อาจจะกลับมาทำร้ายพวกเราหรืออาจจะมากุดหัวพวกเราเอาไปกินก็เป็นได้ภารกิจในการล่าเสือเจ็บของพวกเราในครั้งนี้ก็ต้องยอมรับว่าพวกเรายังทำไม่สำเร็จนะครับเพราะเจ้าเสือตัวนี้มันมีความกล้าหาญและแม้ว่ามันจะได้รับบาดเจ็บพอสมควรแต่มันก็ยังคงปราดเปรียวและก็ว่องไว มันหนีการตามล่าของเราไปได้ซึ่งผมก็เดาไม่ได้หรอกครับว่ามันจะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกกี่ปีหรือชีวิตของมันจะต้องจบลงในไม่ช้าจากบาดแผลที่มันได้รับและผมก็ไม่รู้อีกด้วยว่ามันจะหนีเตลิดไปอยู่ที่ไหนและมันจะต้องไปทำร้ายคนที่หมู่บ้านอื่นอีกหรือไม่ และก็ไม่รู้ด้วยว่าจะมีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านที่หมู่บ้านอื่นจะต้องถูกมันขโมยถูกมันล่าเอาไปกินอีกมากน้อยแค่ไหน แต่นี่แหละครับวิถีชีวิตของชาวบ้านวิถีชีวิตของคนในป่าที่ถ้าเป็นวิถีพรานแล้วเขาจะถือกันมากหากว่าคุณล่าสัตว์แล้วไม่จัดการมันให้ตายเพราะไม่ว่าจะเป็นหมีจะเป็นเสือหรือเป็นหมูป่าหากมันได้รับบาดเจ็บมันก็จะมีความแค้นมีความอาฆาตอยู่ในใจและจากความดุร้ายความกล้าหาญความคะนองที่มันมีอยู่แล้วก็จะเพิ่มทวีคูณขึ้นอีกหลายเท่าและโดยเฉพาะกับสิ่งมีชีวิตที่ทำร้ายมันและทำให้มันเจ็บจนเจียนตายมันจะจำไปตลอดชีวิตนั่นก็คือมนุษย์นี่แหละครับ ดังนั้นถ้าเป็นพรานรุ่นเก่าจริงๆเขาจะพยายามปลิดชีวิตสัตว์พวกนี้ในครั้งเดียวและจะพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะไม่ให้มันรอดไปแบบเป็นสัตว์ที่เจ็บ เพราะเมื่อไรที่เราทำมันเจ็บในวันข้างหน้าเรานี่แหละครับที่จะเป็นฝ่ายถูกตามล่าไม่ใช่สัตว์อีกต่อไป และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวจากคุณลุงเทศ จินนะนะครับเรื่องราวน่าสนใจของวิถีชีวิตชาวบ้านวิถีชีวิตชาวป่าวิถีพรานที่ได้นำมาถ่ายทอดให้กับพวกเราได้ฟังกันและถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบคอนเทนต์ในช่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ